ชมบรรยากาศท้องทุ่งนะครับ ไอลีนคาเฟ่ อยู่ตรงปทุมครับ สวยมากเลย บรรยากาศแดดร่มลมตกสวยมากครับ มันจะมีต้นตาลนะครับ ดูสวยสูงเด่นเป็นสง่า <laughs> อยู่ท่ามกลางนะครับ ข้าวนะครับ เขาเพิ่งน่าจะหว่านนะครับ เป็นนาหว่านนะครับ เป็นนาหว่าน ดูแล้วเขียวขจีเลย สวยสุดลูกหูลูกตานะ แล้วก็ต้นตาลนี่แหละครับ ดูสวยเด่นมากเลย ใครอยากได้บรรยากาศแบบธรรมชาตินะครับ ต้องมาที่ไอลีนคาเฟ่นะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์นะครับ พระอาทิตย์สวยมาก ตัดกับต้นตาล สวยจริงๆ ดูพระอาทิตย์ ได้ยินเสียงเครื่องบิน ตรงนี้ก็น่าจะใกล้ดอนเมืองอยู่นะ มาตอนนะ ถ้ามาตอนเย็นๆ นะครับ ประมาณสัก 5 โมง 6 โมงนี้ พระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้าเนี่ย คงจะสวยสุดๆ เลยล่ะ อันนี้ก็ประมาณ 4 โมงกว่าๆ แล้ว